เราไม่ได้นอนเพราะว่าขัดบ่อปลาจนถึงดึกมีอยู่จริงนะคะ แล้วเราก็เริ่มหาตัวช่วย item ที่หนึ่งเราก็ได้เอาน้องแปรงไฟฟ้ามาช่วยนะคะ
และ
ตัวนี้จะเป็น item ที่สองนั่นก็คือท่อ
นั่น
overflow นั่นเอง จริงๆน้องก็คือจะแบบว่าทำหน้าที่แบบบนผิวน้ำใช่ปะแต่ว่าเราจะนำมาใช้สองฟังก์ชันเลย คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้น้องเขาอยู่ว่าใช้งานยังไงจะทำยังไงให้มีความต่อเนื่อง แล้วก็เป็นแบบที่ตัวเองตั้งใจไว้ ไว้เรามา set up กันปกติที่เราใช้ก็จะหลากหลายมาก
คือ
ส่วนมากจะเน้นเป็นสายยาง แล้วก็จะเป็นท่อบีบการลักน้ำที่เราเคยรีวิวไป
ด้วยความที่เป็น
สายยางมีหลายขนาดแล้วก็ยาวมันทำให้แบบเธอทาดูไม่ค่อยแบบสะอาดอะไรคิดว่าถ้าเป็นท่อ
ก็เลย
overflow น่าจะช่วยเราได้เยอะหรือเปล่า ถ้าเรามาคล้องคล้องทุกบ่ออะไรเงี้ยที่เราใช้มันก็ประมาณนี้
เออ
แล้วก็ยังเรียนรู้อยู่ว่าจะทำยังไงให้มันแบบ เข้ามือสำหรับตัวเองแบบตอบโจทย์ตัวเองอะไรอย่างนี้ ก็อยู่ในช่วงการเรียนรู้อยู่ ก็ประมาณนี้สำหรับ
ก็
item ที่สองแล้วก็จะมี item ที่สามมาดูว่ามันจะหมดไปที่กี่ item แล้วสุดท้ายแล้วงบประมาณมันจะจบที่กี่บาท